ผม ACHILL Channel นะครับ คลิปนี้ผมก็ยังอยู่ที่หมู่บ้านข้าวพวงนะครับ พาพี่น้องชาว เอ เอฟ ซี มาเที่ยว เบิงทะเลหมอกที่จุดชมวิวเขาภูจุก เป็นหนึ่งในเที่ยวหนึ่งที่เที่ยวของโคก ของบ้านข้าวพวงนะครับ พี่น้องชาว เอ เอฟ ซี มื้อนี้เช้าเช้าบรรยากาศเช้าเช้าก็มีทะเลหมอกขึ้นสวยงามมากเลยนะครับ พี่น้องชาว เอ เอฟ ซี ที่นี่มองเห็น สามร้อยหกสิบ องศา บ่จะเป็นฝั่งบึงสามพันฝั่งหนองไผ่ แล้วก็ฝั่งวิเชียรบุรีนะครับ จุดชมวิวเขาภูจุก มีความสวยงามพระรามแปดก็ว่ากันไป ACHILL Channel ครับ อยู่กับผม ACHILL Channel คนเก่าคนเดิมหลากหลายความบันเทิงหลากหลายที่เที่ยวในเพชรบูรณ์ ACHILL Channel สุวิรัตสวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องชาว เอ เอฟ ซี ที่น่ารักทุกคน อยู่กับผม ACHILL Channel คนเก่าคนเดิม มื้อนี้มาในภาษาลมภาษาถิ่นเพชรบูรณ์นะครับ มื้อนี้ผมก็จะพาพี่น้องชาว เอ เอฟ ซี มาเที่ยวที่จุดชมวิวเขาภูจุก จุดชมวิวเขาภูจุก อยู่ในเขตหมู่บ้านเขาพวง ตำบลสระแก้ว อำเภอหนึ่งอำเภอบึงสามพัน จังหวัดเพชรบูรณ์ มื้อนี้ผมก็จะพาพี่น้องชาว เอ เอฟ ซี มาเบิงทะเลหมอกบนจุดชมวิวเขาภูจุกนะครับ พี่น้องชาว เอ เอฟ ซี ซึ่ง ก็ตามผมไปเบิงเลยว่าจุดชมวิวเขาภูจุก จะมีความสวยงามขนาดไหน ตามผมไปเบิงไปชมกันเลยครับ ACHILL Channel ไปเบิงไปชมกัน ครับพี่น้องชาว เอ เอฟ ซี ที่น่ารักทุกคนนะครับ คลิปที่แล้วนี้ผมพาพี่น้องชาว เอ เอฟ ซี ไปเบิงทะเลหมอกด้านล่างนะครับ คลิปนี้ผมก็จะพาพี่น้องชาว เอ เอฟ ซี เดินขึ้นไปเบิง ทะเลหมอกบน จุดชมวิวเขาภูจุกนะครับ ตอนนี้ผมก็อยู่ที่ บ้านข้าวพวง ผมกำลังพาพี่น้องชาว เอ เอฟ ซี เดินขึ้นไป เบิงวิวธรรมชาติที่จุดชมวิวเขาภูจุก จุดชมวิวเขาภูจุกเนี่ยอยู่ในเขตหมู่บ้านข้าวพวง ตำบลสระแก้ว อำเภอบึงสามพันจังหวัดเพชรบูรณ์เป็นจุดชมวิว จุดแลนด์มาร์คที่สำคัญอีกหนึ่งทีของ อำเภอบึงสามพัน ของจังหวัดเพชรบูรณ์นะครับ พี่น้องชาว เอ เอฟ ซี จุดชมวิวเขาภูจุก มี ถ้าหน้าหนาว ถ้าหน้าฝนแบบนี้ ต้น ปลายฝนต้นหน้าแบบนี้ก็ สามารถมาเบิงทะเลหมอก เบิงความสวยงาม ของ เทือกเขาเพชรบูรณ์ได้นะครับ จะมองเห็นสามร้อยหกสิบองศานะครับพี่น้องชาว เอ เอฟ ซี มองเห็นฝั่ง หนองไผ่ ฝั่งบึงสามพัน ฝั่งวิเชียรบุรีนะครับพี่น้องชาว เอ เอฟ ซี ถ้า หน้าหนาว ทางเข้าพวงก็มีการเพาะปลูกทุ่งทานตะวันนะครับพี่น้องชาว เอ เอฟ ซี ที่นี้เป็น เข้าพวงเนี่ยเป็นที่ หลากหลายที่ท่องเที่ยวทางธรรมชาตินะครับ จะเป็นทะเลหมอก จุดเบิงทะเลหมอกเข้าพวง จุดชมวิวด้านล่าง แล้วก็ช่วงหน้าหนาวก็มี ทานตะวันนะครับ แล้วก็มาเบิ่งพระอาทิตย์ตกยามแลงบนจุดชมวิวเข้าพับ เข้าภูจุก แล้วก็ ขับรถออกจากจุดชมวิวเข้าภูจุกประมาณสองกิโล ก็จะมี ร้านคาเฟ่ที่พัก มามาดูคาเฟ่มามาดูโฮมสเตย์ แล้วก็ จะเป็น ขับออกจากจุดนี้ไปอีกห้ากิโลเข้าไปในหมู่บ้านซับไซ ก็จะมีอีกร้านหนึ่งคือ ร้านแอนพีฟาร์ม แล้วก็ยังมีน้ำตกที่อยู่ข้างล่าง จุดชมวิวเขาภูจุกก็คือน้ำตกซับซาแก้ว หรือ น้ำตกจิ้มใหญ่นะครับ พี่น้องชาว เอ เอฟ ซี ข้างล่างของ จุดชมวิวเขาภูจุกก็เป็น ตอนนี้ปลูกข้าวโพดนะครับช่วงหน้าหนาว ก็จะปลูก ทุ่ง ปลูกทานตะวันปลูกปอเทืองนะครับพี่น้องชาว เอ เอฟ ซี ประตูทางเข้าปิดนะครับปรับปรุง เปิดช่วงเจ็ดโมงถึง ห้าโมงเย็น ตอนนี้ก็ยังบ่ถึง เจ็ดโมงนะครับหกโมงกว่าๆประตูก็ยังบ่เปิดผมก็เลยเดินขึ้นมาก่อน บ่ได้เอารถขึ้นมานำนะครับ ทางอบต.สระแก้ว ติดป้ายว่าช่วงนี้ปรับเปิด ปิดปรับปรุง จะเปิดแค่ช่วงเจ็ดโมง ถึงห้าโมงแลงนะครับก็จะปิด ช่วง เจ็ด ห้าโมงแลงถึง เจ็ดโมงนะครับกำลังปิดปรับปรุงอยู่กำลังปลูก ต้นไม้นะครับพี่น้องชาว เอ เอฟ ซี เพื่อรับหน้าหนาว ช่วงนี้อยู่ปลาย ฝนต้นหนาวแล้วแต่ผมทะลึงมึนนะครับพี่น้องชาว เอ เอฟ ซี เพื่อจะเอาบรรยากาศ ความสวยงาม ของจุดชมวิวเขาภูจุกผมก็เลยลอยขึ้นมาก่อน เพื่อ พาพี่น้องชาว เอ เอฟ ซี เดินเล่นเดินเบิง ทะเลหมอกด้านบนนะครับ เขาก็จะไปชี้กันว่า คลิปที่แล้วเนี่ย ผมมาตรงไหนนะครับพี่น้องชาว เอ เอฟ ซี แต่ตอนนี้ผม ก็จะพาพี่น้องชาว เอ เอฟ ซี เดินเล่นเบิงทะเลหมอก บนจุดชมวิวเขาภูจุกไปก่อนนะครับพี่น้องชาว เอ เอฟ ซี เบิงทะเลหมอกสวยงามบอ นี่เป็นก็เป็นอีกครั้งหนึ่งที่ผมพาพี่น้องชาว เอ เอฟ ซี มาเที่ยวที่จุดชมวิวเขาภูจุก เป็นหนึ่งที่ท่องเที่ยวที่ยอดนิยมของพี่น้องชาว อำเภอบึงสามพันนะครับ ภูเขาเข้าพวงเนี่ยเป็นภูเขาเป็นหมู่บ้านที่อยู่ท่ามกลางภูเขามีภูเขาล้อมรอบนะครับ มาขึ้นมาจากใดมา ขึ้นมาจาก ถ้าอยู่แถวสมอทอดก็ขึ้นมาจาก ซับบอนไดนะครับแล้วถ้าอยู่ที่ หนองไผ่ ก็ขึ้นมาทาดวง ทะลุออกมาสั้นเจริญนะครับพี่น้องชาว เอ เอฟ ซี ผม ACHILL Channel นะครับคลิปนี้ผมก็ยังอยู่ที่หมู่บ้านเข้าพวงนะครับพาพี่น้องชาว เอ เอฟ ซี มาเที่ยว เบิงทะเลหมอกที่จุดชมวิวเขาภูจุก เป็นหนึ่งในเที่ยวหนึ่งที่เที่ยวของโคก ของบ้านเข้าพวงนะครับพี่น้องชาว เอ เอฟ ซี มื้อนี้เช้าเช้าบรรยากาศเช้าเช้าก็มีทะเลหมอกขึ้นสวยงามมากเลยนะครับพี่น้องชาว เอ เอฟ ซี ที่นี่มองเห็นสามร้อยหกสิบองศา บ่จะเป็นฝั่งบึงสามพันฝั่งหนองไผ่ แล้วก็ฝั่งวิเชียรบุรีนะครับ จุดชมวิวเขาภูจุกมีความสวยงามพระรามแปดก็ว่ากันไป ACHILL Channel ครับ พี่น้องชาว เอ เอฟ ซี ตอนนี้ผมก็พาพี่น้องชาว เอ เอฟ ซี เดินขึ้นมาถึงจุดชมวิวเขาภูจุกเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับตอนนี้มองข้างหน้าเฮา มองไปทางเทือกเขาเพชรบูรณ์ก็จะเห็นทะเลหมอกขึ้นเต็มเลยนะครับผมก็จะพาพี่น้องชาว เอ เอฟ ซี เดินเล่นเดินเที่ยวเบิ่งทะเลหมอกบนจุดชมวิวเขาภูจุก จุดชมวิวเขาภูจุกเนี่ยมองเห็นสามร้อยหกสิบองศาทั้งทิศ จะมองเห็นทั้งอำเภอบึงสามพันอำเภอวิเชียร และก็อำเภอหนองไผ่นะครับพี่น้องชาว เอ เอฟ ซี จุดชมวิวเขาภูจุกเนี่ย หมู่บ้านเขาพวงเนี่ยเป็นเขตติดต่อของสามอำเภอเลยนะครับ พี่น้องทั้งอำเภอวิเชียร อำเภอ หนองไผ่แต่ตัวของจุดชมวิวเขาภูจุกเนี่ยอยู่ในเขตอำเภอบึงสามพันนะครับ พี่น้องชาว เอ เอฟ ซี ฟัง ฝั่งนี้ก็จะอยู่เขตหนองไผ่นะครับ แถวบ้านทาดวง บ้านสันเจริญ ถ้าหมอกบ่เยอะ ก็จะมองเห็นทะลุ เห็นเจดีย์เพาะร้อยแปดพระอรหันต์ของวัดซับตะเคียนเลยนะครับ แล้วมองไปแถวนี้ตรงข้ามตรงนี้ นะครับ ก็จะเป็นบึงสามพัน มองไปฝั่งนี้ก็จะเป็นอำเภอบึงวิเชียรบุรีนะครับเราก็มาเดินรอบๆบึงทะเลหมอกบึงความสวยงามกันนะครับ พี่น้อง ชาว เอ เอฟ ซี ช่วงนี้อยู่ช่วง ปลาย ฝนต้นหนาวนะครับ ช่วงกันยาช่วงกลางเดือนกันยาแล้ว มื้อที่ผมมาทายเนี่ยก็ประมาณวันที่สิบสี่ สิบห้านะครับ กันยายน อยู่ช่วงกันเดือนกันยากลางเดือนแล้วนะครับ ก็ ปกติ ช่วงกันยา พฤศจิกันยาตุลาพฤศจิกาเนี่ยธันวาเนี่ยกลางเดือน กันยาก็ เป็นช่วง จะเข้าสู่หน้าหนาวแล้วนะครับ พี่น้องชาว เอ เอฟ ซี ลมหนาวพัดมาแล้ว แต่ปีนี้ฝนไปช้านะครับบ่รู้ฝนจะอยู่ถึงเมื่อไหร่ เขาคาดการณ์ว่าปีนี้ฝนจะนาน จะอยู่ถึงประมาณเดือนพฤศจิกานะครับ ก็คอยเบิ่งว่าฝนมันจะตกถึงพฤศจิกายนบ่ ครับพี่น้องชาว เอ เอฟ ซี เนี่ยมาฝั่งนี้ ก็ จะเป็น หมู่บ้านข้าวผวงนะครับ พี่น้องข้างล่างก็จะเป็นหมู่บ้านข้าวผวง หมู่บ้านข้าวพวงเนี่ยมีหลากหลายที่เที่ยวทางธรรมชาติบ่จะเป็นน้ำตกซับสะแก้วหรือน้ำตกจิมใหญ่ที่เรารู้จักกัน แล้วก็จะเป็น ร้านอาหารนะครับ มามาดูคาเฟ่ เอ เอ็น พี Farm นะครับ พี่น้องชาว เอ เอฟ ซี แล้วก็ยังมี ช่วงเดือนพฤศจิกาธันวา ก็หลังจากที่ชาวบ้านเก็บเกี่ยว ข้าวโพดออกนะครับ ทางชาวบ้านเกษตรกรก็จะได้ปลูกทานตะวันปลูกปอเทืองลงข้างล่างนี้นะครับ จุดนี้ ขึ้นมาข้างบนช่วงเปื้อช่วงปลูกปอเทืองก็จะเห็นปอเทือง เห็นทุ่งทานตะวันเรื่องอารามเต็มท้องทุ่งเลยนะครับ ตอนนี้ข้าวโพดแก่แล้ว บางแปลงบางเจ้าก็เร่งเก็บเกี่ยวแล้วนะครับ พี่น้องชาว เอ เอฟ ซี เพื่อจะได้ปลูก ทานตะวันปลูกพอเถืองทันหน้าหนาวช่วงให้ทันช่วงก่อนปีใหม่ช่วงพฤศจิกาธันวา ช่วงเนี้ยก็จะเป็น ปอเทืองทุ่งทานตะวันขึ้นมาแล้วก็จะเหลียงอารามเต็มท้องทุ่ง ทำให้บรรยากาศหน้าหนาวสวยงามไปอีกแบบหนึ่งนะครับพี่น้องชาว เอ เอฟ ซี ที่นี่มาเที่ยวได้ทุกเดือนนะครับ ข้างบนนี้บรรยากาศดีทั้งปีนะครับ ลมจะพัดอ่อยๆเย็นสบายนะครับพี่น้องชาว เอ เอฟ ซี ที่เนี้ยติดเทือกเขาเพชรบูรณ์นะครับเทือกเขาเพชรบูรณ์ล้อมรอบมองข้ามไปฝั่งเนี้ยก็จะข้ามเขา เพชรบูรณ์ไปก็จะเป็นเทือกเขาพังเหย ไปเขตชัยภูมินะครับพี่น้องชาว เอ เอฟ ซี ลงไปเนี้ยเส้นตัวหน้าเฮานี้ลงไปข้างล่างก็จะไปซับบอลแยกไปทาดวงได้ นะครับพี่น้องตอนเนี้ยทาง จุดชมวิวเข้าภูจุกได้ปิดปรับปรุงเพื่อพัฒนา สถานที่อยู่นะครับพี่น้องชาว เอ เอฟ ซี เฮาก็ลอยขึ้นมาเที่ยวมาเล่นกัน นี่ก็เป็นอีกทีหนึ่งที่เที่ยวที่ผมแนะนำพี่น้องให้มาเที่ยว มาเบิ่งทะเลหมอกยามเช้า ช่วงเช้าๆแบบนี้ก็จะมีทะเลหมอกให้พี่น้องชาว เอ เอฟ ซี เบิ่งช่วงแรงๆก็สามารถมาเบิ่งพระอาทิตย์ที่ตก ตกที่สวยงามบนจุดชมวิวเข้าภูจุกได้นะครับพี่น้องชาว เอ เอฟ ซี แต่ผมก็ยังบ่เคยได้พาพี่น้องชาว เอ เอฟ ซี มาเบิ่งพระอาทิตย์ขึ้นที่จุดชมวิวเข้าภูจุกบ่รู้ว่ามันจะสวยงามขนาดไหนนะครับคลิปที่แล้วเนี้ยเห็นบ่ครับพี่น้องสะพานเหล็ก สะพานเหล็กไกลๆนะครับพี่น้องที่ผมพาพี่น้องชาว เอ เอฟ ซี มาเที่ยวมาเบิงข้างล่าง ตรงสะพานเหล็กข้างล่างน่ะที่ผมชี้ให้พี่น้องเบิงคลิปที่แล้วเนี่ยข้างล่างนี่ก็จะเป็นน้ำตก ซับสะแก้วหรือน้ำตกกิมใหญ่หลังจากคลิปนี้ผมอาจจะพาพี่น้องชาว เอ เอฟ ซี ไปเที่ยวที่น้ำตกกิมใหญ่หรือน้ำตกซับสะแก้วกันนะครับพี่น้องชาว เอ เอฟ ซี คลิปนี้ผมก็บ่มีอะไรมากผมก็พาพี่น้องชาว เอ เอฟ ซี มาเที่ยวบนคู บนจุดชมวิวเขาภูจุกมาเบิงทะเลหมอกที่สวยงามที่สุดในอำเภอบึงสามพันนะครับพี่น้องชาว เอ เอฟ ซี ผม ACHILL Channel นะครับคลิปนี้ผมก็พาพี่น้องชาว เอ เอฟ ซี มาเที่ยวที่จุดชมวิวเขาภูจุกในเขตหมู่บ้านเขาพวงตำบลสระแก้วอำเภอบึงสามพันจังหวัดเพชรบูรณ์มาบึงทะเลหมอกจุดชมวิวเขาภูจุกซึ่งมีความสวยงามพระรามแปดก็ว่ากันไป ACHILL Channel ครับก่อนจากกันไปก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่ง กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปใหม่ๆ มาให้พี่น้องเบิงพี่น้องชมกันนี้นะครับ ถ้าอยากให้ผมพาไปเที่ยวที่ไหน ก็อย่าลืมคอมเมนต์ใต้คลิปนี้นะครับ bye bye ACHILL Channel ครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าเด้อ ACHILL Channel ครับ